ออก ทางข้างหน้าหายแล้ว เละเลย สวัสดี ยาม บ่ายนะครับ วันนี้มาดูข้าวนะครับที่ลงไว้ ปีแรกแห่งการทำนานะครับ พระพชัยจ้ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนพระพชัยพิษนะครับ นี่ก็เส้นทางหลัก ลาดยางครับ ก็เป็นโรงเรียนพระพชัย ตรงนี้ก็ที่นา โอเคมาลุยกัน อันนี้ กข15ครับ ก็ ไม่ได้มาดูสักพักใหญ่แล้วแหละ ใส่ปุ๋ย2รอบ เนี่ยครับ อันนี้ของลุงและป้านะครับ17กข17ยังไม่ออกรวงนะครับ กำลังจะ อันนี้15นะครับออกแล้วครับ ก็คงได้เก็บเกี่ยวในไม่นานครับแต่ทีนี้15ไล่ไป สุดนู่น15นะครับ ท่านแม่เดินดูอยู่ มาลุยกัน น้ำหลากตลอดเลยเสียงปลา หน้ามาลงเบ็ดลงเลยโอ้หอยเชอรี่เต็มเลย เสร็จแน่เก็บกลับบ้านเอา <laughs> ดูสิ หอยเต็มเลย เนี่ย เสร็จโจรโอ้ ดี เนี่ย เดี๋ยวเดินดูยังมีน้ำอยู่ ปลาเนี่ยสังเกตกข17กข15ก็โอเคครับเนี่ย ระดับ เกือบอก เนี่ย สุดนู่นเดินให้วน ก็ เดินไปถึงกึ่งกลางก่อน ของป้า ก็เริ่มตั้งแต่นู่นมุมต้นไม้นู่น แต่ต้นไม้เหมือนต้นไม้เกาหลีนู่นกลางอากาศนู่น โอเคอันนี้ฝั่งของกระผม15ครับ เนี่ยออกลงแล้วเนี่ยแตกแล้วเนี่ย คงจะได้เก็บเกี่ยวในเร็ววัน ก็โอเคนะงามดี <laughs> ซ้ายขวายังไม่มีใครขึ้นเลย เนี่ยเหลือฝั่งของผมเนี่ย ก็ขึ้นอยู่ระดับเท่ากันอยู่นี่ถ้าแม่เดินมาไกลๆ เดินตัวดู นี่ ใจชื้นหน่อย น่าจะมีร่องรอยคนมาลงเบ็ด งามอยู่ ได้อยู่นะ โอ้ สวยดีเนี่ยผมมาเดินดูอย่างเงี้ย แจ๋ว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  ตื่นเต้นตื่นเต้น เนี่ย น้ำเยอะเลย เป็นปีแรกที่ทำนานะครับกข.15นะครับ ก็ ถือว่าชิมลางครับในปีต่อไปเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องดูแลเขายังไง ปลูกยังไง ให้โอเคเนี่ย จุดนี้ผมไม่ต้องตัดอะไรเลยนี่เพราะลุงกับป้าเขา นะเป็นหลังคาสังกะสีลุงกับป้าเขาเลี้ยงวัว ก็จะทำอะไรก็ทำไปเลย เขาก็มาตัดกันเองผมก็ สบายไม่ต้องวุ่นวายกับวัชพืชเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะ เนี่ยมองย้อนไป ช่วงนี้เขากำลังทำถนนสี่เลนอยู่ครับ ทางนี้สามารถเข้ามาได้ทางหน้าวัดอะไรนะโคโค่ผมลืมชื่อละ โคกตะเคียน เข้ามาเสร็จก็เลี้ยวขวา แล้วก็ มาตาม ทางนี้ นี่ทางตัดผ่านเอง ไม่มีใครทำถนนเองก็เอาดินตัวเองเนี่ยแหละ เพราะไม่งั้นเราจะเอาเข้าลำบากจะเข้าลัดตรงนี้ไม่ได้ หรือก็จะเข้าเส้นทาง ฝั่งถนนใหญ่นู่น ก่อนถึงโรงเรียนนิดนึงแล้วเข้ามาจะมีตรงนี้ก็จะมี สระน้ำสาธารณประโยชน์อยู่ ตรงที่แม่เดินแม่เห็นไกลๆนู่น ก็จะเป็นมีฝาย เชิงฝายบางไม่ใช่ฝายสิเขาเรียกอะไรอ่ะ ฝายมั้ง <laughs> ประมาณนั้นครับ ผมต้องเดินวนดูให้รอบนะ ประมาณนี้ ก็ นั่นแหละ เนี่ยถึงหลักละตรงนี้ ปลานะเนี่ยผมได้ยินเสียงปลาฟึบฟึบ ฝั่งนี้เขากำลังขึ้นแล้วฝั่งนี้ก็สวยนะเนี่ย น้ำเต็มเลยหอยเชอรี่ลืมเลยเนี่ย เดี๋ยวจัดใส่ถุง งานนี้มีหา <laughs> มีถอนมีถอน โอ้ฝั่งนี้เริ่มล้มแล้วเนี่ย ฝั่งข้าง เนี่ย ครับกข.17ครับกข.17ยังไม่ออกนะครับ อันนี้ฝั่งของป้าของลุงเช่นเคยนะครับเนี่ย เล็งตรงนี้ ฝั่งซ้ายเป็นของผมนะ ของพี่ลิงหล่อ กข.15นี่ออกแล้วเนี่ย ต้นมันสูงดูเริ่มหักแล้วเนี่ย เป็นเม็ดออกรวงดีอยู่นะ ได้แล้วกำลัง เร็วๆนี้แหละไปเกี่ยวแล้ว เป็นเศรษฐีแล้วเย้ย <laughs> ซะงั้นจะเป็นเศรษฐี ฝันไปเถอะ ฝั่งนี้ไม่เห็นเขาตัดเนาะหญ้าเป็นไร เนี่ยมองย้อนไป ได้อยู่เนาะ ใครเชี่ยวชาญทางด้านการทำนา <laughs> ก็ แนะนำติชม ได้นะจ๊ะ ก็มีบ้างบางจุดที่ มันแหว่งๆอย่างเงี้ย ส่วนตรงกลางนั่นน่ะนั่นคือปัญหาที่ผมจะต้องแก้เพราะว่า เห็นลุงบอกว่ามัน อะไรนะมันเป็นจอมปลวกใหญ่แต่ก่อนเขาก็เลยทลายออก ประมาณนี้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขต่อไปไอ้ดินจอมปลวกเนี่ยพวกเนี้ย เป็นดินมันไม่มีสารอาหารนั่นไง ดินมันแข็ง ต้องปรับปรุงแก้ไข ในปีต่อไป มันเป็นความเอ็นด้วยนิดนึงเพราะว่าเราไถไปทำถนน พอมันเอ็นเสร็จฝั่งนี้มันจะสูง เดี๋ยวผมจะต้องปรับหน้าดินใหม่ โอ้โหฝั่งนี้ ล้มเลยต้นสูงมาก ก็ขอให้สุกไวๆแล้วกัน ก็โอเคนะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งไม่รู้อะไรนี่ไม่รู้อะไรนี่ กออะไรเขาไม่รู้อันนี้ฝั่งอีกข้างหนึ่งฝั่งหลังสังกะสีซ้ายสุดนั้น ฝั่งนี้มันของเราไง ทอมป้ากับลุงของอานน โอ้โหเสียงปลา น่านะ ปัญหาก็คือผักบุ้ง ไม่รู้ยังไงผมไม่อยากฉีดยาคนมาใส่เบ็ด ไม่อยากฉีดยา มันจะบ้าๆพลังจริงๆก็ จึงอยากทำกระท่อมตรงนี้ ถ้าทำกระท่อมผมก็คงไม่ค่อยไปไหนหรอกอยู่แต่สวนละมั้ง อยู่สวนอยู่แต่ทุ่งนาเนี่ยนะ ก็โอเคนะไม่น่าเกลียดนะ ใส่ปุ๋ย2 รอบ สูตรทั่วไปนี่แหละ เนี่ยที่ว่าเนี่ยอ๋อปลายน้ำผมนึกออกแล้ว น้ำนี่โหปลาซิวเต็มเลย เนี่ยครับ ปลายน้ำสุดนู่น เนี่ย ตอนนี้ก็ของผมเหมือนกัน โชคดีตรงที่มีปลายน้ำ ตอนนี้ก็ที่เรา นี่ก็ของเราแต่ผมไปถึงหลักนู้น ฝั่งนี้สวย โหจะลุยน้ำยังไงนี่ เป็นอะไรที่อินเดอะบรูนมากเลย เนี่ย ต้องลุยน้ำก่อนเดี๋ยวสักพักผมจะเดินเก็บหอยเชอรี่ เนี่ยปลายน้ำน้ำตลอดเลย ผมว่าปีหน้านี่ ปีหน้านี่ถ้า มีน้ำหัวแรกนี่ ดำนาดีกว่ามั้งนี่ อุ้ยเกือบติด เนี่ยฮะ น้ำไหลดีๆเลย ปลาเยอะอยู่นะเนี่ย มีคนมาใส่ดักปลาอยู่ไหม จะข้ามไปฝั่งนู้น <laughs> ยังหาทำเลตำแหน่งไม่ได้ ตรงนี้ก็ จมแน่ ปกติเข้าตรงนู้นได้นะ เนี่ยผมอยากทำกระท่อมตรงเนี้ย เดี๋ยวระหว่างเนี้ย เข้ามา มุมนู้นก็ได้ติดถนนดีแต่ ถ้าเราชอบส่วนตัวผมว่าข้างในนี่โอเคเลยนะเนี่ย ทำเป็นบ้านสวนเล็กๆแจ๋วเลย เวลา เข้าเมืองเข้ากรุงเทพก็ แวะตรงนี้ได้พักผ่อนก่อนเข้าบ้านจากนี้ประมาณ27 กิโลไปอำเภอกระสัง โอเค ตามนี้จ้า เงียบสงบดีนะครับ ได้ยินเสียง ลมผิวผ่าน กระทบ ต้นข้าวนะครับ เสียงปลาด้วยครับว่ายในทุ่งข้าวนะ อันนี้ก็คืออีกฟากหนึ่งเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ใช่ฝั่งนี้ก็ใช่กข.15น้ำบึ้มเลย ไม่น่าเกลียดเนาะ อย่างนี้กำลัง baby rose เลยเหรออ๋อกำลัง baby นะ แต่เริ่มไล่เรียกกันแล้ว บรรยากาศดีมากครับ ไปดูข้างหน้าต่อ มองเห็นปลาอยู่นั่นเนี่ย น้ำเนี่ย ไม่ลุยไปแล้วเอาเท่านี้แหละ สุดเลย ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับ เดินซะเหนื่อยเลย เนี่ย ก็ โอเคอยู่นะครับเนี่ย ไม่น่าเกลียดเนาะ ปีแรก แห่งการทำนา เนี่ยใช้ได้อยู่เนาะ ติชมได้นะครับเพื่อนๆ นี่ เป็นคนลุย จะเอาอะไรหรือเปล่า กข.15เนี่ย ใกล้แล้ว พักรับประทานอาหารก่อนนะครับ ข้างทางเนี่ยแหละ ง่ายๆครับ ช่วงนี้กำลังทำถนนนะ ชิวๆสบาย เชิญครับ เสร็จแล้วเดินทางต่อ เดินทาง กลับบ้าน ได้เวลากลับบ้านนะ